ลงมาเลยค่ะ รีวิวรองเท้าส้นสูงคู่ใหม่ของน้องขอบคุณนะคะ เพิ่งมาวันนี้นะคะอ่ะโอ้โห เหมือนเจอกันแต่ชาติปางก่อนเลยนะคะอ่ะเดินมาค่ะ
หนักตีนมาก หนักมากเลย
เดินไปทางนู้นมา เดินไปทางนู้น เดินทางนู้น
เพราะมันเป็นแก้ว
เดินไปนู่น
ไปไหน
นู่นเดินไปนู่น
หน้ากระจกนะ
อ่าอ่าเดินแล้วก็เดินกลับคืนมา อ่ะ
เปิดไฟด้วยนะ
ไม่ต้องเปิดก็ได้ ไม่ต้องเปิดหรอก อ่ะเดินมา เดินมา เดินมา รองเท้าใหม่นะคะเออเพิ่งได้วันแรกนะคะ <laughs> นี่นะคะ อุปสรรคของนางงามนะคะ รองเท้าเพิ่งได้มานี่ต้องระวังลูกป่ะมันยังไม่ชินเท้า เอาเดินไปใหม่
มันต้องแบบชินชิน
อ่า รองเท้า <laughs> เป็นเรื่องธรรมดานะคะ อ่า เราต้องคุ้นเคยกับรองเท้าใหม่นี่เพิ่งได้ครั้งแรกนะคะ ลองใส่
ขอส่องกระจกก่อนแล้ว
นะคะ สูงกว่าคู่เดิมนะคะ คู่เดิมคู่นั้น
สูง
หกจุดห้า นะคะ อ่ะ
แค่หนึ่งนิ้วสูงกว่าหนึ่งนิ้ว
อันนี้ประมาณเจ็ดนิ้ว สูงกว่านิดนึง
อันนั้นหกนิ้วครึ่งอันนี้เจ็ดนิ้ว
อ่าอันนี้เจ็ดไงเจ็ดนิ้ว อ่ะ มาเดินมาเดินมา
แล้วขอส่องกระจกหน่อย
เดินมา มาเดินมาแล้วมาใกล้ๆตรงนี้ มาดูรองเท้า อ่า คริสตัลนะคะ เป็นคริสตัลนะคะ อ่ามาเดี๋ยวจอ นี่ดูหมุน หมุน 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 ช้าๆ สวย ไหนดูใกล้ๆสิคะ เอาเลิศนะคะ เลิศนะคะ เอาข้างนี้ด้วยค่ะ อ่ะ ข้างนี้ค่ะ นี่นะคะ เป็นคริสตัลนะคะ สวยงามมากเลยนะคะ ชีอยากได้มานานแล้วนะคะ อ่ะเดินค่ะลูก
เดี๋ยว รู้สึกตรงนี้หลวมๆ
หลวมอีกแล้วมันปรับไม่ได้แล้วพอแล้ว พอพอพอมันพอแล้ว อ่ะเดินอีกรอบ ขออีกรอบนึง อ่ะ
อุ้ย
ค่อยๆเดินค่ะ เด็กชายปราชริยะชนะพจน์ อือหือ เอามาสิคะ รองเท้าใหม่นะคะ เมื่อวานเก็บมะขาม <laughs> ค่อยๆเดินนะคะ
หลุดแล้วอ่ะ สายหลุด
มันจะขาดแล้วแม่ว่าสายเนี่ยคอยดูเถอะ
หรือว่าเราใส่ผิดกันแน่
ไม่ผิดหรอกไม่ผิด
ต้องศึกษาดูใส่
ไม่ผิด ไม่ผิด ไม่ผิด
เนี่ย